สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมหมายกับรายการหมายสี่เอเช้านี้เราก็อยู่กับเกม Immortal Soul Black Survival นะครับผมกับฮยอนอูคนหล่อคนดีคนเดิมนะครับผมนี่เราใช้ตัวละครให้รีวิวไปหลาย อี พี แล้วนะ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม กันแล้วนะครับผมเราจะมารีวิวโหมดทีมนั่นเองแต่ก่อนอื่นนะฮะผมขอแนะนำวิธีการเติมโค้ดก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทางเกมเขาแจกโค้ดให้เราไปเติมฟรีๆกันอยู่ผมจะแปะไว้ตรงใต้คลิปนี้ให้นะฮะขั้นแรกกดตรงสามขีดมุมขวาบนนะครับแล้วกดตรงคำว่าตั้งค่าแล้วกดตรงคำว่ายืนยันเพียงแค่นี้ผมก็นำโค้ดที่อยู่ตรงใต้คลิปนี้ไปใส่เพื่อรับไอเทมพิเศษในเกมได้เลยนะครับผมอ่าไปใส่กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็เกมนี้สามารถโหลดได้เลยผมแปะลิงก์โหลดไปให้ใต้คลิปนี้แล้วด้วยนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นในโหมดทีมเพราะอ่าคลิปแรกนะครับเรารีวิวโหมดปกติโหมดโซโล่ไปแล้วคลิปที่สองเรารีวิวโหมด พี วี อี เพื่อฟาร์มเพชรหาเพชรในเกมได้ไปแล้วนะครับผมคลิปนี้เราก็จะพาไปเล่นโหมดทีมกันนะครับผมซึ่งก่อนเล่นโหมดทีมให้อยากให้ทุกคนกดตรงคำว่าสารบัญนะฮะที่อยู่ตรงแถบล่างนะครับผมเมื่อกดตรงสารบัญเข้าไปแล้วนะครับคุณก็เข้าไปตรงคำว่าเขตนะครับผมแล้วก็กดตรงคำว่าโซเลยเพราะว่าโหมดทีมอ่ะมันจะเล่นคนละเขตกันนะครับผมมันจะไม่ได้เล่นบนเกาะละมันจะเล่นเป็นแบบโซเลยนะครับผมแล้วก็แต่ละเกาะในเขตเนี่ยแต่ละเขตนะครับผมมันก็จะมีเรื่องของอ่าการ drop ไอเทมนะครับผมที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมซึ่งจะ drop เป็นไอเทมชิ้นใหญ่ก็คือเราไม่ต้องมาผสมชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรให้มันแบบปวดหัวอะไรอีกแล้วนะครับแต่ก็ยังมีไอเทมบางชนิดอยู่แหละที่เราต้องผสมซึ่งเป็นไอเทมระดับสีทองนะครับผมก็มีไม่กี่ชิ้นแล้วก็ไอเทมที่ผสมก็หาค่อนข้างยากเลยนะครับอย่างอันนี้ฮะมงกุฎนะฮะที่อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าห้องนิทรรศการนะเราก็สามารถที่จะเอาไป craft ร่วมกับเจ้าตัวกำไลนะครับผมแดงชาตินะฮะที่อยู่ตรงสนามกีฬาได้เพื่อ craft มาเป็นมงกุฎราชวงศ์ไอเทมสีทองนั่นเองครับซึ่งก็ มันเป็นระดับสีทองอ่ะมันก็ต้องดีกว่าระดับสีม่วงซึ่งว่า drop ตามปกติอยู่แล้วนะครับสีม่วงหรือว่าตรงนี้ฮะเพลิงสมาธินะครับผมจากสะพานนะครับผมเราก็เอาไป craft รวมกับตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนสาธารณะนะจะเป็นแจ็คเก็ต biker นะฮะรวมกันเป็นแจ็คเก็ต Hell Rider นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ศึกษากันเองซึ่งผมว่ามันเป็นเบื้องลึกเกินไปจริงๆเราไม่ต้องขั้นนั้นหรอกเราแค่เอาของม่วงเนี่ย drop ของม่วงนะครับแล้วเราก็ไปสู้กันก็โอเคแล้วผมว่านะเพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะจำให้ได้เลยว่า ไอเทม ของตัวที่เราเล่นอะสมมุติเราเล่นสายหมัดอย่างผมใช่ไหมหมัดต้องหาจากไหนชุดต้องหาจากรองเท้าต้องหาจากไหนก็ตรงนี้ดูดูไว้สักนิดสักหน่อยนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปเล่นจริงกันอ่ะไปฮะตอนนี้ การเล่นนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมเข้าไปตรงคำว่าเริ่มเกมนะก็จะมีแบบแมตช์ส่วนบุคคลอันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ พี วี อี ก็รีวิวไปแล้วนะแต่ว่าวันนี้ฮะเราจะมาเล่นตรงเล่นหลายคนนะครับแมตช์ทีมนั่นเองอันแรกฮะเป็นแบบเราโซโล่ไปเลยนะครับแล้วก็ไปสุ่มหาผู้เล่นเข้าทีมเราอีกสองคนนะครับผมแบบปกติส่วนเกมทั่วไปกับเพื่อนนี่คือเราสร้างห้องนะแล้วก็กดสองไปกับเพื่อนไปหาอีกคนหนึ่งหรือกดสามไปกับเพื่อนเลยก็ได้เพื่อไปเจอกับ อ่าผู้เล่นอื่นอีกสามคนนะครับอันนี้แมตช์ส่วนตัวก็คือว่าสร้างห้องสู้กันเอง ประมาณนี้เลยนะครับโดยที่วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเล่นแบบเกมทั่วไปนะครับผม ลองดูนะว่ามีใครเพื่อนเรานะครับผมอยู่บ้างหรือเปล่าตรงนี้เราก็แชร์ไปได้นะอยากให้ใครมาร่วมเล่นด้วยนะครับผมอันนี้บอกเลยเล่นกับเพื่อนนั่งเล่นกันอยู่สนุกมากๆเพราะว่าสามารถที่จะส่งไอเทมให้กันได้ด้วยนะครับในเกมนะเรา drop อะไรได้ที่เราไม่ต้องการแต่เพื่อนเราต้องการเราสามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับผมอ่าช่วยเหลือไปช่วยเหลือกันมาได้นั่นเองอ่ากดตรงคำว่าแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นการจับคู่เลยดีกว่านะครับผมว่าจะเจอห้องเลยหรือเปล่าหรือว่ารอนานไหมเฮ้ยเจอเลยว่ะ เจออย่างเร็วฮะทุกคนนะปกติโหมดนี้เอาจริงๆเลยนะรอประมาณ สิบวิขึ้นไปอยู่นะผมเล่นแต่ละรอบแต่รอบนี้คือเจอเลยฮะ แสดงว่ามีผู้เล่นแบบมาเล่นโหมดนี้หันมาเล่นเยอะมากเลยนะตอนนี้ อ่าฝั่งผมมีหมัดสองคนฮะแล้วก็มีเป็นน่าจะเป็นทุบหรือเปล่าอีกคนหนึ่ง พร้อมลุยฮะการเล่นก็คล้ายๆกับ อ่าการเล่นที่ผ่านๆมาเลยนะครับแต่แค่เรื่องของการ drop item แล้วก็ เรื่องของเขตเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยห้องเนื้อสการลองดูฮะ อันนี้ตรงนี้จะ drop item ขว้างนะแต่ว่าไม่เจอไม่เป็นไรฮะเราเอาหมัดก่อนเลยดีกว่าเพื่อความ ปลอดภัยในชีวิตเรานะฮะ เฮ้ยผมโดนต่อยแล้วว่ะผมหนีก่อนดีกว่า เริ่มเกมมาเป็นไปได้อย่าเพิ่งสู้ฮะหาของก่อน นี่ผมมาหาเครื่องประดับนะฮะตรง เขา โอ้ไม่เจอเลย นี่เพื่อนเรามีคนส่งเสื้อแจ็คเก็ตมาแล้วนะครับผมตรงช่องนะฮะแชร์ไอเทมนะเอ้ยเจอเอาเรียบร้อยส้มหล่นฮะเห็นเพื่อนโดนตีนะเรามาช่วยเพื่อนนะครับผมเราส้มหล่นได้คิวแรกครับโอเค กติกาการเล่นในโหมดนี้นะครับเมื่อทีมใดทีมหนึ่งนะครับผมอ่าจัดการศัตรูนะครับครบยี่สิบคิวก่อนก็คือทั้งทีมสกอร์รวมกันนะคือชนะไปเลยนะครับหรือว่าหมดเวลาก็คือเกาะทุกเกาะนะครับเขตทุกเขตเขาปิดหมดแล้วนะครับผมแล้วฝั่งไหนได้คิวเยอะกว่ากันอ่าฝั่งนั้นก็จะชนะไปนะครับผมประมาณนี้ ผมมาช่วยเพื่อนก่อนนะเห็นถ้าเกิดว่าเราเห็นเพื่อนเราเลื่อนรถนะครับผมเราสามารถจะกดตรงเพื่อนชื่อเพื่อนเราได้เลยนะเพื่อว้าไปหาเพื่อนเราช่วยกันโจมตีนะครับ เฮ้ยเพื่อนเราให้เกาะโอเคผมเอาเกาะดีกว่า อันนี้ผมเอาขนมปังหมวดนี้อาหารสำคัญฮะขนมปังอะไรอย่างนี้เก็บไว้นะฮะต้องใช้รัวๆเลย อันนี้ผม กำลัง หาของที่จะมาคราฟร่วมกับกำไรนะฮะผมต้องการของทองนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราหาไม่ได้จริงๆมันยากเกินไปนะครับกดเป็นเดินเป็นสิบครั้งยี่สิบครั้งแล้วยังไม่เจอผมแนะนำว่าไปหาอย่างอื่นเลยฮะมันเสียเวลานะครับผม ไม่มีของทองก็ไม่ตายฮะแต่ว่าถ้ามีก็ดีฮะ ผมไปหานี่ก่อนเลยฮะ ที่เกาะจะมีเป็นรองเท้านะฮะผมอ่าพูดถึงก็เจอเลยแต่ว่ายังไม่ใช่รองเท้าขั้นสุด ผมขอรองเท้าขั้นสุดหน่อยรองเท้ากับของไอเทมฟาดทุบนะที่นี่ หมัดผมก็ยังไม่ใช่หมัดดีเท่าไหร่นะฮะผมต้องไปหาหมัดด้วย <laughs> ตอนนี้ผมเป็นคนแบบเทาๆนะฮะไม่ดีไม่เลวนะฮะของกำลังกึ่งๆกลางๆนะฮะ โอ้ยเพื่อนเราโดนตีครับอยู่ที่ห้องนิทรรศการนะครับผมตอนนี้ ไปฮะเดี๋ยวขอสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่เจอจริงๆเราไปช่วยเพื่อนไหม ไม่เพื่อนน่าจะไม่โดนตีแล้วนะเลือดไม่ลดแล้วนะฮะตอนนี้
We'll begin the first round of restrictions.
นักมวยอีกคนหนึ่งนี่คือแบบใครโดนตีคือเขาไปช่วยเร็วมากเลยนะ แบบนี้แหละฮะเล่นเป็นระบบทีมเวิร์กนะฮะ เฮ้ยมีคนค้นหาอะไรแถวๆผมว่าผมมีโอกาสเจอศัตรูเยอะนะตอนนี้ โอ้สนามกีฬากำลังเดือดแล้วว่ะ เอ้ยถ้าผมขอหมาตัวนี้ก่อนได้ไหม โอ้เจอคนอ่ะส้มหล่นครับได้มาอีกหนึ่งคิวครับโอเคแล้วก็ได้หมาด้วยฟาร์มเวลไปครับอ่าโอเคโหเพื่อนเราตายเลย ตรงสนามกีฬายังเดือดตอนนี้ หนีมาเกาะหมดโอเคหนีมาหมดผมฮิวให้ฮะนี่ผมเอาพลังพิเศษนะครับผม ฮิวหมูมาให้เพื่อนนะ อ่าได้รองเท้าอุ้ยก็ยังไม่ใช่ระดับสูงอยู่ดียังอัพขั้นต่อได้อยู่ผม หานะ <laughs> เกมนี้มันอยู่ที่ดวงนะถ้าดวงไม่ดีนี่คือแบบ ก็หาไอเทมยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็หาเขาก็หาในที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เจอแต่เขาเจออย่างนี้เราแย่อยู่นะเราต้องแบบรีบหนีอ่ะ มันอยู่ที่ดวงนะอยู่ที่ฝีมือด้วยและความเร็วด้วยนะฮะ เฮ้ยผมจะเจอรองเท้าขั้นสุดไหมนะผมหาจนแบบ หาจนแบบผมไม่มีเวลาหาอย่างอื่นแล้วเนี่ย รองเท้าทำไมมันหายากหาเย็นเบอร์นี้เล่า เบอร์กามอสเอ๋ย โอ้โหเจอแต่แส้ โอ้ผมไปที่อื่นก่อนดีกว่าไหมภูเขาจะไปหานี่ก็ไปไม่ได้แล้วผมไปหา อาวุธก่อนฮะทะเลสาบก็มีหมัดอยู่นะครับขอหาอาวุธป้องกันตัวไว้ก่อนแล้วกันอย่างน้อยๆฮะ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรติดตัวฮะ แล้วก็รอคอยความหวังนะฮะให้เพื่อนโยนไอเทมดีๆมาให้เรานะ <laughs> อันนี้ฮะสกอร์สามต่อหนึ่งฮะทีมผมได้มาละสามคิวนะ เวลาใกล้หมดละหมัดนกอ่ะสามสอง สามสองมันก็ไม่ต่างที่ผมใส่อยู่สักเท่าไหร่นะ สนามกีฬาฮะกลับมาตายรังที่สนามกีฬาโอ้โหมาถึงก็เจอเลยฮะเพื่อนเราโดนแล้วเพื่อนมาช่วยเราหน่อยฮัลโหลเพื่อนสนามกีฬาเพื่อน
The second round of restrictions.
โอ้เพื่อนจะมากันไหมเนี่ยถนนใหญ่เพื่อนเราก็โดนอ่ามาแล้วมาแล้วทีมผมมาแล้วก็มาดิ นี่ก็มาดิไปไหนครับคุณหนีไปไหนครับอ่าคุณไปไหน ฮิวหมูให้ด้วย ได้ได้แขนโอเคอันนี้น่าใช้อยู่ ใช้ไปผมว่าผมผสมไม่ครบแน่เลยวะ เขาโยนอะไรมาให้อ่ะมันคือตืดตืดตืดแขนเหมือนกัน เฮ้ยผมแขนยี่สิบแปดอ่าได้หมัดโอเคผมใส่หมัดระเบิด แล้วก็อ่าอันนี้ เอาคืนไปผมไม่เอา บอกเลยอันนี้แบบนั่งเล่นด้วยกันนี่คือโคตรเฟี้ยวนะหมดนี้ ผมว่ากำไรแดงชาติเนี่ยผมผมจะ ผมจะคืนแล้วนะ อืมผมจะคืนแบบไม่ใช่คืนสิผมจะให้เขาแล้วเพราะว่า เอานี่ไหมมีใครจะเอาบ้างไหมอ่ะมีคนหยิบไปแล้วโอเค เผื่อแบบเพื่อนเราจะไปค้าอะไรอย่างเงี้ยเราฝากไว้ที่เพื่อนด้วยมันลกช่องเราไงไม่รู้นะ อืม เดี๋ยวนะ เอ้ย สามห้าเมื่อกี้รู้สึกว่าสามเก้าโอเคผมใส่สามเนี่ยอันนี้ให้เพื่อนนะฮะ ใครจะเอาก็เอาไปเพื่อนของดีนะเนี่ย ฟาร์มหาของที่จำเป็นอ่าเลือดเลือดอ๋อผมหยิบไม่ทันมีคนหยิบไปแล้วเอากำไรไป บอกเลยแป๊บเดียวหายฮะกำไรเพื่อนเราเอาแน่นอนนี่ไงเอาไปละ เฮ้ยหมวกผมอยากได้ขอแล้วกัน นี่โอเค เราดูตอนนี้เราขาดเครื่องประดับนะครับแล้วก็ อ่านี่หน่อยๆอยู่นะครับผม แล้วก็ฟาร์มหา อะไรที่เราขาดไปเอาไหมเพื่อนหมัด อืมผมไปสะพานเดี๋ยว เผื่อเจอ เฮ้ยเจอเจอเจอส้มหล่นส้มหล่น เลือดน้อยๆอย่างนี้โอ้โหมันหนีว่ะ มันหนีว่ะ
The third round of restrictions.
อ่าแต่เพื่อนเราได้คิวครับโอเคหนีไปเจอเพื่อนเรานะเราได้ assist นะครับ จะเจออุปกรณ์อัพของทองมั่งนะตรงสะพาน แต่น่าจะไม่เหลือแล้วแหละครับ อุ้ย ไม่มีคนเล่นแทง อันนี้ทีมผมมีมีหมัดสองแล้วก็ฟาดทุบหนึ่งนะฮะ ผมเสียเวลาแล้วผมกลับไปดีกว่าเพื่อนโดนไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหสู้กับหมีกันอยู่นึกว่าสู้กับคน แล้วหมีก็โคตรแรงเลยตอนเนี้ยโอ้โหหมีโคตรแรง ผมไม่ไหวละเฮ้ยมีคนด้วยผมไปดีกว่าอุ้ยเกือบตายครับทุกคนเลือดเหลือยี่สิบเก้าครับปั๊มเลือดก่อนเลยอุ้ยโดนตรงนี้ก็มีคน อ๋อฮะแต่ผมน่าจะทำ damage โอ้โหไม่ไม่ไม่แรงกว่าแล้วหนีก่อนเพื่อนเรามาช่วยอยู่นะแต่เราต้องออกฮะ ถ้าเราอยู่ต่อคือเราเป็นศพแน่นอน อ่ะอย่างน้อยก็ได้ assist ฮะมีคนได้ kill ได้ assist นะ ขอฮิวสักหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วฮะเจ็บเหลือเกิน มีคนได้ kill ได้ assist อีกแล้วเอ้ยมีหัวใหม่มาโอ้โหหยิบไม่ทันอีกแล้วฮะ ตอนนี้ผมต้องการเครื่องประดับนะ หลักๆก็คือเครื่องประดับ ชุดก็หยิบไม่ทันเครื่องประดับแล้วก็ขานะฮะ มีใครใจดีจะให้รองเท้าฉันบ้างไหม หรือว่าฉันต้องไปหาเองกลับมาที่เกาะเหมือนเดิมฮะมาหารองเท้า <laughs> โอ้ชีวิต ทำไมผมหาของยากหาของเย็นอย่างนี้เนี่ยรองเท้าจ๋าเฮ้ย ร่มก็ของดีอยู่นะแต่ว่า เพื่อนเราคงมีของดีแล้วแหละอันนี้เอามาใส่ก่อนก็ได้ครับเครื่องประดับนะเอามาใส่ก่อน ถึงมันจะไม่ใช่ขั้นสุดแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ใส่อะไรนะ เพื่อนเราตอนนี้มีของทองแล้วฮะ เอาเรื่องนะ ใส่หมวกทองฮะเพื่อนเรา อ่าเจอละรองเท้า อันนี้ก็ยังดีฮะตอนนี้ เผื่อได้อะไรดีกว่านี้สักหน่อยไหม เพื่อนมาอ้าวเจอเจอโจทย์เจอโจทย์ฮัลโหลเพื่อน นี่เพื่อนเราย้ายมาที่เกาะกันทันทีฮะอย่างนี้สิทีม support กันดีมากฮะ นี่ไงสู้สู้ดิตายเป็นตายครับรอบนี้ ตายเป็นตายฮะรอบนี้ฮะตายเป็นตายฮะมาดิฮะ นี่ไงตายเป็นตายฮะ นี่ไงอ้าวจะตายแล้วฮะผมอ่าอ่าอ่าเลือดเหลือสิบเอ็ดฮะตายเป็นตายแต่ขอหนีก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว หนีก่อนหนีก่อนปั๊มเลือดแป๊บนึง โอ้เพื่อนเราสู้สุดใจว่ะที่เกาะเรียบร้อยเพื่อนเราล่วงเลย เพื่อนเราสู้สุดใจเกินไปอ้อผมเจอโจดิขนาดหนีมันนี่ยังเจออยู่อีกอะ กลับกลับกลับเกาะกลับเกาะ เกาะก็มีคนอ้อไปไปรษณีย์แล้วกัน เผื่อได้ชุดดีๆด้วยนะที่ไปรษณีย์จะมีพวกไอเทมชุดนะฮะ กับฟาดทุบนะอุปกรณ์โจมตี โอ้เพื่อนเราตายรัวๆเลยว่ะผมยังผมยังไม่อยากตายอ่ะ ผมขอ save ตัวก่อนได้ไหม มีชุดดีๆให้เราสักชุดไหม อ่าเจอเจอโอเครีบย้ายหนีก่อนที่จะปิดเขต อันนี้ใส่ไปอ๋อ มาถึงก็ล่วงเลยตอนนี้ฮะเราจะเห็นได้ว่าเหลือเพียงแค่เกาะเดียวแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ระเบิดความมันนะฮะได้เวลาระเบิดความมันเพราะว่ามันเหลือเกาะเดียวทุกคนนะฮะผู้เล่นทั้งหกคนจะอยู่ที่เดียวกันแล้วก็จะ ตีกันชุลมุนวุ่นวายมากฮะ มาเดมาเดมาเดเออ เจอฮะเดินไปเป็นเจอเดินไปเป็นเจอแน่นอนฮะทุกคนจะอยู่ที่เดียวกันฮะตอนนี้ไม่มีทางหนีไปไหนได้ครับ ไม่มีทางที่คุณจะหนีไปไหนได้ครับไปไหนไปไหนหมด อ่ะอันนี้ให้เพื่อนแล้วกันเผื่อเพื่อนเรา ต้องการนะ ใกล้พังละอ๋อฮอมาเดมาเดห้าสิบแปดผมก็แรงอยู่เหมือนกันผมก็แรงอยู่เหมือนกัน นี่ไงเอาดิ อุ้ยอุ้ยสิบสามวิสุดท้ายครับโอกาสที่เราจะได้หวดกันฮะอ่ะรองเท้านี่ดีว่ะติดคริ ใครยังไม่มีรองเท้ามาดิโอ้โหดอกเดียวล่วง เอาว่ะเอาว่ะยังไงหมดเวลาครับผมอ่าทีมผมชนะไปด้วยสกอร์สิบเจ็ดต่อหกนะฮะนี่ สนุกนะผมมองว่าในเกม Immortal Soul Black Survival เกมนี้นะครับผม โหมดทีมเป็นโหมดที่สนุกมากนะ เพราะว่าสามารถแบ่งปันไอเทมให้กันได้และช่วยเหลือให้กันได้นะครับผมอืม
Somebody!
สนุกอะผมว่าโหมดเนี่ย ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับผม <laughs> แต่ก่อนเล่นก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปศึกษาไอเทมสักนิดหนึ่งศึกษาว่าก่อนไหนมีอะไรสักนิดหนึ่งเวลาเราแบบเข้าไปเล่นเราจะได้ไม่เป็นภาระของเพื่อนแล้วก็ฟาร์มได้เร็วนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ฮะก็สำหรับเกม Immortal Soul Black Survival อย่างที่บอกไปนะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปแปะลิงก์โหลดไว้ให้แล้วโหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android และโหลดเล่นบน พี ซี ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็โค้ดนะฮะผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้ให้เหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับการรีวิวนะครับโหมดทีมใน Immortal Soul Black Survival เกมนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอผมในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ